ครับอยู่ผมช่างต้นนะครับเดี๋ยววันนี้พาอัปเดตผลงานการผลิตพร้อมตรวจสินค้าไปพร้อมๆกันวันนี้มาตั้งโชว์ทั้งหมด สาม ชุดครับนะฮะจะมีเป็นรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับหกฟุตนะครับแล้วก็รุ่นดึงรอนเสริมปีกครับขายดีครับรุ่นนี้ฮะหกฟุตนี่ฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับอันนี้สั่งทำพิเศษเดี๋ยวผมพาดูรุ่นแรกก่อนเลยครับรุ่นนี้นะครับรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คุณลูกค้าเนี่ยสั่งนะครับลิ้นชักเวลานอนอยู่ซ้ายสองขวาสองใบสังเกตตรงเบาะหัวเตียงกับงาน โครงเตียงนะครับจะไม่เหมือนกันก็คือคุณลูกค้าเนี่ยสั่งทำวัสดุหุ้มภายนอกเนี่ยตรงโครงเนี่ยเป็นงานหนังสีเทาดำนะครับนะฮะแต่ส่วนตรงเบาะหัวเตียงต้องการความนิ่มนะครับก็เลยเลือกเป็นงานผ้ากำมะหยี่สีเทาดำครับนี่ฮะเสริมใยหนานุ่มพิเศษเนี่ยครับที่ผมจับดูเห็นไหมครับนะฮะนิ่มมากครับตรงนี้เนี่ยเสริมใยทั้งหมด อ่าห้าใบแบบนี้เรียงกันเลยแบบนี้นะครับแล้วก็มี option ตรงนี้ด้วยครับสวิตช์ปิดเปิดไฟได้นี่ครับนะฮะเต้ารับไฟมี ยู เอส บี มี Type C ให้ด้วยครับนี่ฮะตรงโครงเตียงกับตัวเบาะเตียงเนี่ยครับคนละสีกันเห็นไหมครับนะฮะคนละผ้ากันนะครับก็คือจะเป็นงานหนังกับตรงนี้เป็นงานผ้าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเล่นสีแล้วก็เล่นสลับผ้ากับหนังแบบนี้ได้นะครับอันนี้เป็นลูกเล่นที่เราสามารถ ทำให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าต้องการแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดู option ต่อไปครับ นี่ครับตรงนี้นะครับแผ่นชั้นวางของนะครับเต้ารับไฟเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือสวิตช์ควบคุมไฟแยกซ้ายขวานะครับแบบนี้เลย นี่ฮะแล้วก็ตรงนี้ครับ นะฮะสามารถถอดออกมาได้ตรงนี้เป็นลูกลิ้นชักครับตรงด้านในนี้เป็นช่องซ่อนของวิธีเปิดนะครับเอามือดันตรงนี้ล้วงลงไปครับดึงขึ้นมาครับ นี่ฮะจะเจอช่องเก็บของภายในนี้เห็นไหมครับนี่ฮะจะมีช่องเก็บของภายในนี้ครับคุณลูกค้าสามารถเก็บของภายในนี้ได้นะครับนะฮะเมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปครับลูกลิ้นชักตรงนี้ด้วยครับนี่ฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็น option ของรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ที่มีให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับคุณลูกค้าเพิ่มชุดโต๊ะข้างหัวเตียงด้วยครับหนึ่งใบครับเป็นมือจับวินเทจเหมือนกับลิ้นชักหัวเตียงครับนะฮะมีลิ้นชักทั้งหมดสี่ใบนะครับซ้ายสองใบขวาสองใบแบบนี้ครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับนะฮะเดี๋ยวมาดูรุ่นตรงกลางครับนะฮะ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นดึงรอนเสริมปีกคุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้านะครับทั้งชุดเลยนะครับเป็นงานผ้ากันน้ำนะครับแล้วก็เสริมลูกลิ้นชักนะครับเอาไว้ปลายเท้าแบบนี้ตรงนี้คุณลูกค้าเพิ่มรางลิ้นชักแบบลูกปืนนะครับนี่ครับ soft close ครับนะฮะ นี่ครับคุณลูกค้าสามารถเพิ่มได้นะครับ option ตรงนี้ครับ soft close นี่ครับปิดเข้าไปนิ่มนวลแบบนี้เลยเดี๋ยวพาดูตรงหัวเตียงครับคุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเนี่ยงานผ้ากันน้ำนะครับสีเทาดำครับนี่ฮะผมพาดูงานด้านข้างก่อนนะครับมีปีกแบบนี้นะครับ งานผ้านี่ครับนะฮะแบบนี้เลยใครที่ชอบ งานผ้านะครับนี่ครับสวยมากครับสีนี้นะครับนิ่มมากด้วยครับสำหรับงานผ้ากับฟองน้ำแบบนี้ครับนั่งพิงแบบนิ่มๆได้เลยความสูงหัวเตียงปกติรุ่นนี้เนี่ยสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร แต่คุณลูกค้าสั่งพิเศษลดความสูงลงนะครับเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร แบบนี้ครับนะฮะหากใครสนใจก็สามารถสั่งทำได้นะครับสำหรับรุ่นดึงรอนเสริมปีกครับ ครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คุณลูกค้าสั่งเป็นขนาดหกฟุตเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานหนังนะครับทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้เป็นงานหนังป้องกันน้ำป้องกันไรฝุ่นครับนี่ครับ ผิวสัมผัสประมาณนี้ครับนี่ฮะป้องกันน้ำป้องกันไรฝุ่นทำความสะอาดง่ายครับ ตรงหัวเตียงนะครับมีออปชั่นเหมือนกันนะครับนี่ฮะสวิตช์แยกซ้ายขวาสองฝั่งแบบนี้นะครับเปิดปิดไฟได้เตารับไฟเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือได้แผ่นชั้นวางของลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ครับ นะฮะไฮไลท์สำคัญคือช่องซ้อนของด้านในนี้ นี่ครับคุณลูกค้าสามารถเก็บของได้เมื่อเก็บของแล้วนำ นี่ครับแผ่นชั้นปิดเข้าไปนะฮะแบบนี้ครับ นี่ครับนี่อันนี้จะเป็นออปชันของรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับวันนี้ก็จะมีมาตั้งโชว์ทั้งหมดสามชุดด้วยกันฝากผลงานไว้ด้วยนะครับรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด หก ฟุตแล้วก็รุ่นดึงลอนเสริมปีกขนาดหกฟุตนะครับวัสดุหุ้มตัวนี้งานผ้ากันน้ำนะครับแล้วก็รุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด สั่งทำพิเศษเป็นไซส์ขนาดหกฟุตวันนี้มีทั้งหมดสามชุดด้วยกันยังไงผมฝากผลงานของ inbestfurniture เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ